บาดเจ็บนะครับก็เราเลือกใช้ได้หมดแล้วก็มีติดทดแบนคนเดียวนะครับก็ยังยังเชื่อมั่นว่าเล่นในบ้านเราเราก็สามแต้มเป็นหลักก่อนครับ
เดี๋ยว test อ่ะ test
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
test เดินห้าสี่สามสอง
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการประชุมทีมพัทลุง เอฟ ซี นะครับก่อนเกมโตโยต้าลีกครับนะครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับนัดแรกเนี่ย การพัทลุงนะครับบุกไปแพ้การท่าเรือ สามศูนย์ นะฮะวันนี้นะครับหลังการประชุมทีมเนี่ยความพร้อมของทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เราโชคดีนะไม่มีนักเตะบาดเจ็บเลยนะนะครับมีติดทดแบนคนเดียวนะครับเราก็ยังเชื่อมั่นว่าเล่นในพัทลุงเราชนะได้อยู่แล้วนะครับพัทท่าเรือนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกต้องเล่นด้วยความรัดกุมนะครับเพื่อเอาชนะครับ
อืมนะครับสำหรับตัวผู้เล่นเนี่ยที่เจ็บวสันต์นะฮะ
เอ่อวสันต์ใช่
เจ็บนัดที่แล้ว
ครับผม
นะครับ แล้ว กระแสของแฟนบอลกับโตโยต้าลีกครับนัดนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็แฟนบอลรอรอรอเจอทีมใหญ่ไทยลีกแล้วนะว่าถ้ามาเล่นในพัทลุงเมื่อไหร่แฟนบอลล้นสนามแน่วันนี้ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมบอกนะถ้าเราทำงานเต็มที่แล้วเราบีบทีมระดับไทยลีกได้นะเราทำให้ทีมเราเห็นมีอนาคตมากขึ้นนะครับก็สร้างกระแสในความที่เราต้องเล่นมินิลีกด้วยผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถเอาชนะได้ครับผม
ครับสำหรับบอร์ดบริหารวันนี้นะฮะมีการอาชีพอะไรบ้างไหมครับ
ก็ผู้ใหญ่เคยพูดไว้นะฮะว่าถ้าเกิดชนะท่าเรือนะฮะก็จะให้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับเพื่อเป็นโบนัสให้กับน้องๆไม่สนว่าเราจะเข้าชิงหรือไม่เข้าชิงนะแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการชนะครับผม
เท่าไหร่ก็ได้หนึ่งศูนย์
ครับผม
สองศูนย์
หนึ่งศูนย์สองศูนย์ครับแต่ว่าผมต้องการชนะนะแต่ถ้าเกิดได้หนึ่งลูกสองลูกมันก็ทำให้จุดความหวังมากขึ้นเพื่อเอาสามสามได้ครับผม
ครับอ่ะแล้วหลังจากเกมโตโยต้าแล้วนะฮะการเตรียมความพร้อมกับ แชมเปี้ยนลีก
ครับ
นะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เราเรากำลังวางแผนนะในเรื่องการเดินทางการที่พักก็เราโปรแกรมที่ชัดเจนแล้วตอนนี้ผมก็ต้องเริ่มทำแผนที่จะสเกาคู่แข่งให้มากขึ้นนะครับว่าเจาะข้อมูลของแต่ละทีมที่เราอยู่ร่วมสายนะก็เชื่อมั่นว่าบอลแต่ละภาคนะเอ่อวิธีการเล่นแตกต่างกันไปนะมันก็อยู่ที่ว่าใครทำงานได้มากกว่ากันในในการเป็นเจ้าบ้านครับผม
นี่ก็เป็นความมั่นใจนะครับของโค้ชจุนนะครับอนุรักษ์ศรีเกิดขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ